We are cheer We are cheer We are cheer เชียร์ไทยแลนด์
ในช่วงเชียร์ช้างเผือกวันนี้นะครับเราจะพาไปดูชีวิตของนักกีฬาตะกร้อนะครับสังกัดของโรงเรียนวัดมกุฏกษัตริย์ พื้นที่กรุงเทพมหานครนี่เองครับโรงเรียนวัดมกุฏกษัตริย์นั้นสร้างนักกีฬาตะกร้อให้กับกรุงเทพมหานครมาแล้วก็นับ สี่สิบ ปีทีเดียวนะครับแล้วก็มีนักกีฬาทีมชาติหลายสิบคน เรียกได้ว่าที่นี่สร้างนักกีฬาประเภทตะกร้อโดยเฉพาะนะครับแต่คนที่อยู่ในสังกัดของโรงเรียนวัดมกุฏกษัตริย์แห่งนี้จะต้องมีการแบ่งเวลาที่ชัดเจนทั้งด้านการเรียนและก็การกีฬาชีวิตของพวกเขาจะเป็นอย่างไรไปติดตามพร้อมกันนะครับ เชียร์ช้างเผือกวันนี้ยกทัพกันมาที่โรงเรียนมัธยมวัดมกุฏกษัตริย์ ริมคลองผดุงกรุงเกษมใจกลางเมืองกรุงเทพมหานครนะครับ สถาบันแห่งนี้ ใช่เพียงแค่สถานที่ถ่ายทอดวิชาความรู้หลักวิชาการต่างๆให้กับนักเรียน แต่ยังเป็นศูนย์ฝึกวิชากีฬาตะกร้อของกรุงเทพมหานครที่สร้างนักกีฬาเซปักตะกร้อที่มีชื่อเสียงและคว้าแชมป์สร้างผลงานมายาวนานกว่า สี่สิบ ปีโดยได้โค้ชมากฝีมือหรือครูผู้ให้ทั้งวิชาความรู้ตามหลักสูตรในตำราเรียนและวิชาเซปักตะกร้อ อย่างอาจารย์วิรชัยจันทกุลมนะ แน่นอนนะครับช้างเผือกที่เรามาค้นหากันในวันนี้คือเด็กหนุ่มผู้มีความใฝ่ฝันและชื่นชอบในกีฬาเซปักตะกร้อที่น่าจับตามองหรืออาจจะเรียกกันว่าดาวรุ่งไฟแรง เขาคนนี้มีนามว่าจิรพงศ์สมงามหรือเจมส์เด็กหนุ่มจากเมืองละโวจังหวัดลพบุรี ปัจจุบันอายุ สิบเจ็ด ปีเรียนอยู่ชั้นม ห้า โรงเรียนมัธยมวัดมกุฏกษัตริย์แห่งนี้ครับ เจมส์เริ่มหัดเล่นตะกร้ออย่างจริงจังหลังจากที่ค้นพบตัวเองว่าเซปักตะกร้อเป็นกีฬาที่ช่วยเติมเต็มให้กับตัวเขาเอง กว่า สี่ ปีในสถานศึกษาแห่งนี้นอกจากขยันและตั้งใจเรียนหนังสือในชั้นเรียน เจมส์ยังหมั่นฝึกซ้อมเซปักตะกร้อควบคู่กันไป ด้วยความมุ่งมั่นที่มีความฝันว่าจะเป็นนักตะกร้อที่มากฝีมือและมีชื่อเสียงก้าวขึ้นสู่เป็นนักกีฬามืออาชีพ
เออเด็กคนนี้เขาสนใจจริงแล้วก็หน่วยก้านดีกระดูกใหญ่ กระดูกใหญ่แล้วคิดว่าน่าจะ มีกล้ามเนื้อแล้วก็เขาสามารถที่จะยืดตัวและยาวแล้วก็สูงขึ้นใหญ่ได้แล้วก็บอกเขาว่าเราต้องเล่นตัวเตะเนื่องจากโครงสร้าง ใหญ่แล้วก็กล้ามเนื้อดี
การซ้อมที่เข้มข้นบวกกับความตั้งใจของเจมส์ส่งผลให้ทักษะและความสามารถพัฒนาก้าวหน้าไปอย่างรวดเร็ว ความพร้อมที่แสดงออกทั้งด้านร่างกายและจิตใจ ทำให้ครูฝึกเล็งเห็นโอกาสที่จะก้าวขึ้นเป็นนักกีฬาเซปักตะกร้อที่เก่งได้ในอนาคต เจมส์จึงได้เริ่มต้นก้าวแรกของการเป็นนักกีฬาตะกร้อทีมโรงเรียนมัธยมวัดมกุฏกษัตริย์
โอ้พัฒนาได้เร็วมาก เพราะตอนมสองจะเห็นว่าเล่นไม่เป็นเลย ซ้อมมาสักห้าเดือนหกเดือนก็ ส่งแข่งกรมพละได้ เหรียญเงินรุ่นสิบสี่ปี เก่งมากพัฒนาได้เร็ว
นาทีหลักของเจมส์และนักกีฬาตะกร้อโรงเรียนมัธยมวัดมกุฏกษัตริย์ทุกคนนั้นจะตื่นตั้งแต่ตีห้านะครับ และจะต้องผลัดเปลี่ยนกันออกเดินตามพระบิณฑบาตตั้งแต่หน้าประตูวัดจนถึงตลาดเทเวศนอกจากการออกกำลังกายแล้วยังถือเป็นการสร้างบุญสร้างกุศลให้กับตัวเอง และที่สำคัญก็คือหลังพระสงฆ์กลับจากบิณฑบาต ก็จะได้อาหารกลับมาแบ่งเพื่อนๆนักกีฬาได้รับประทานกันทุกเช้าเช่นนี้เป็นประจำทุกวัน
วันนี้ไป ที่แรกเลยวันนี้เราไปที่ซอยนำหยัดครับ แล้วก็เดินไปเทเวศครับ
ต้องทำอย่างนี้ทุกวันนะครับ
ก็ต้องทำทุกวันครับเสาร์อาทิตย์ก็บินครับถ้าหลวงพี่ไปบิณฑบาตผลัดเปลี่ยนกันไปครับบางทีก็ ไปเองบ้างอย่างเงี้ยครับก็เอากับข้าวที่หลวงพี่ให้มาให้พี่ๆน้องๆกินครับ
เยอะไหมครับวันวันหนึ่ง
ก็พอกินครับก็หลายถุงครับ
นักกีฬาเซปักตะกร้อทีมโรงเรียนวัดมกุฏกษัตริย์แห่งนี้ได้รับการสนับสนุนในเรื่องที่พักอาศัยทั้งห้องนอนห้องน้ำรวมทั้งอุปกรณ์การออกกำลังกายต่างๆซึ่งถือได้ว่าสะดวกสบายสำหรับชีวิตเด็กต่างจังหวัดในเมืองหลวงอย่างเจมส์และเพื่อนๆ
จริงๆโรงเรียนเนี่ยส่งเสริมอยู่อยู่หลายส่วนนะแต่ว่าโครงการพัฒนาศักยภาพผู้เรียนด้านกีฬาตะกร้อเนี่ยก็เป็น โครงการหนึ่งที่โรงเรียนให้ความสำคัญ แล้วก็การแข่งขันเนี่ยมีหลายแมตช์ที่ที่นักเรียนไปทำผลงาน ถึงแม้ว่าบางแมตช์เนี่ยอาจจะไม่ได้ถึงจุดสุดยอดนะ แต่ก็ถือว่าเป็นเป็นการสร้างชื่อเสียงให้กับโรงเรียนส่วนหนึ่ง
หากจะเปรียบเจมส์กับเพื่อนนักเรียนวัยเดียวกัน เจมส์อาจจะมีเวลาเรียนที่ค่อนข้างน้อย เพราะเวลาส่วนหนึ่งต้องเจียดให้กับการฝึกซ้อม โดยเฉพาะช่วงที่มีการแข่งขัน แต่ความมุ่งมั่นเพื่อไปถึงฝั่งฝัน ทั้งด้านกีฬาและการเรียน เจมส์จะหมั่นสอบถามหรือขอให้เพื่อนในชั้นเรียน และครูช่วยทบทวนบทเรียนที่ผ่านมาให้เป็นประจำ เมื่อว่างจากการฝึกซ้อม หรือเสร็จสิ้นการแข่งขัน ทำให้อาจารย์หลาย ๆ ท่านไม่หนักใจในเรื่องของการเรียนของเจมส์มากนัก ตลอดจนเรื่องกฎระเบียบของโรงเรียน เจมส์ไม่เคยบกพร่อง
เราเข้าใจในตัวของว่าเด็กที่เป็นนักกีฬาเนี่ยพื้นฐานแล้วเขาก็อาจจะไม่ได้แม่นยำในเรื่องของวิชาการ แต่เขาก็ควรจะมีโอกาสได้รับสิทธิ์ดีๆอย่างเงี้ยค่ะเพื่อส่งเสริมความสามารถของเขาให้มากยิ่งขึ้น แล้วก็เชื่อว่า เจมส์ก็น่าจะสร้างชื่อเสียงให้กับมหาวิทยาลัยได้ได้ได้มากแน่ๆค่ะในเรื่องของการกีฬาอย่างเงี้ย
ส่วนเรื่องการเรียนนั้นอาจจะอาจจะไม่ได้เต็มที่นักเพราะเนื่องจากว่าต้องซ้อมหนัก เพราะฉะนั้นบางช่วงก็จะขาดจะลา นะครับเพราะฉะนั้นเรื่องผลการเรียนอาจจะไม่ดีเท่าที่ควรแต่ว่าเรื่องความรับผิดชอบเรื่องความมีน้ำใจเรื่องคุณธรรมด้านอื่นๆนี่ก็คงจะ เต็มเปี่ยม
ด้วยความมุ่งมั่นในการฝึกซ้อม และจริงจังทุกสนามแข่ง ทำให้เขาก้าวขึ้นสู่การเป็นนักกีฬาเซปักตะกร้อของกรุงเทพมหานคร เข้าร่วมแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติ จนเข้าถึงรอบสุดท้ายที่จะมีการแข่งขันที่จังหวัดชุมพร และระนองในเดือนมีนาคมนี้ ขณะที่เป้าหมายสำคัญอีกหนึ่งการแข่งขันที่เจมส์คาดหวังเหรียญรางวัลก็คือการแข่งขันกีฬานักเรียนนักศึกษาที่จังหวัดนครราชสีมาที่จะมาถึงนี้นะครับ เพราะนั่นจะเป็นเครื่องการันตีที่จะเป็นสะพานให้เจมส์ก้าวเข้าสู่การเป็นนักศึกษาในรั้วมหาวิทยาลัยที่ใฝ่ฝันต่อไป
ก็ อยากเรียนธรรมศาสตร์ครับก็ทำทุกวันนี้ให้ดีที่สุดครับ ซ้อมกีฬาแล้วก็เรียนครับก็มุ่งหวังนะครับแต่ก็ คนเล่นเยอะเกินอะไรเงี้ยเราก็ต้องซ้อมให้เก่งครับ ก็มุ่งหวังอยู่ครับเล่นไปเรื่อยๆจนจนกว่าจะประสบความสำเร็จครับก็ ก็ต้องสู้ครับเพราะว่ามาถึงขนาดนี้ครับ มาอยู่ตั้งกรุงเทพครับ
จะว่าไปแล้วนะครับ ข้าวก้นบาตรสร้างความเป็นเพื่อน เป็นพี่เป็นน้องของชมรมตะกร้อวัดมกุฏกษัตริย์แห่งนี้กว่า สี่สิบ ปี เต็มเปี่ยมไปด้วยความรักความผูกพันมากมายในทุกยุคทุกสมัย ไม่มีกีฬาการเรียนหรือวิชาชีพใด จะก้าวเดินไปบนเส้นทางที่ราบเรียบ โรยด้วยกลีบกุหลาบ ไปจนถึงปลายฝัน ไม่ว่าอนาคตข้างหน้าจะเป็นอย่างไร ยกทัพเชียร์ไทย จะขอเป็นอีกหนึ่งกำลังแรงใจ ให้เจมส์เดินหน้าเพื่อตามหาฝัน และอย่าเกรงต่ออุปสรรคใดๆ เพราะทุกปัญหามีทางออกเสมอครับ